ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ บริษัทมีคุณอนันต์จำกัด เสนอ ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดย Hilux Revo
สวัสดีค่ะ ชื่อโรชิดา อาลีค่ะ และอยู่เมืองไทย อายุ 57 แล้วค่ะ ตอนนี้ขายโรตี
นี่คือเรื่องราวที่น่าประทับใจเรื่องหนึ่ง กับการพึ่งพาอาศัยและช่วยเหลือกันระหว่างเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ไม่แบ่งชนชั้น เชื้อชาติ และศาสนา
มาตั้งแต่เด็กที่นี่ชาวโรฮิงญาค่ะพ่อแม่ไปชาวโรฮิงญาหนูมาเมืองไทยมา
เริ่มต้นชีวิตคู่กับคนที่เหมือนกันทั้งเชื้อชาติและอาชีพ
แฟนสามี ของดาเป็นชาวโรฮิงญาแล้วก็เจอที่จังหวัดนนท์ ตอนนั้นไม่ได้คิดแต่งงานเป็นว่าเขาว่าชอบดานานแล้วเขาแอบมองนานแล้วเขาเจอแล้วก็เลยรับตัวไป จับตัวไปเลย จับแล้วก็นั่งแท็กซี่พาไปเลยแล้วก็กลัวว่ามาทำร้ายเรามาบอกไม่ใช่เขาบอกฉันชอบเธอนานแล้วฉันก็อยากจะแต่งงานกับเธอเขาบอกฉันอยู่กับเธอตลอดชีวิต ก็เลยอยู่กับเขาตอนนี้40 ปีแล้ว
กับลูกๆที่ขยันทำมาหากินใฝ่ดี และใฝ่เรียน
มีลูก4 คนค่ะลูกชายคนโตอายุ40เขาไม่ได้เรียนค่ะเขาขายโรตีและลูกสาวคนโต อายุ33เขาอยู่บางใหญ่ มีลูก4 คนเขาก็มาหากินอยู่กับสามีเขาคนที่3สาลีอาลีเขาเรียนมหาลัยเขาเป็นครูปีอยู่ที่ปัตตานีและเสดาส่งไม่ได้และครูคนหนึ่งก็เลยส่งให้ลูกสาวม.5 ฉันส่งไม่ไหวฉันเป็นกระดูกทับเส้นเหมือนอัมพาตก็เลยลูกคนนี้ไม่ให้เรียนแล้วนะลูกแม่ส่งไม่ได้เขาบอกว่าแม่ไม่ให้ส่งไม่เป็นไรหนูขอสาย คนอื่นลองขอคนนู้นคนนี้เลยหนูตั้งใจเรียนหนูอยากจะของฝันของหนู ว่าอยากจะเรียนให้ได้แล้วก็เรียนจบเป็นครูหนูเลี้ยงพ่อแม่ แม่ไม่ให้หนูเรียนไม่เป็นไรหนูอยากจะไปเรียนให้ได้ เรียนที่ไหนลูกหนูไปเรียนที่ไปปัตตานีมูลนิธิแต่มันเขาให้น้องชายก็เลยเล่าฟังมาสาลีลำบากมาก บนว่างก็กินแต่น้ำตอนคืนก็กินมาม่าห่อหนึ่งแล้วก็กิน ฉันก็เวลาถามลูกก็บอกว่าไม่ใช่มา สาลีสบายดีสาลีกินเป็นอิ่ม มีคนให้อยู่มาไม่ต้องห่วงทางนี้นะไม่มีตังค์บอกเดี๋ยวสาลีส่งให้พูดอย่างเงี้ย เวลาไม่ใช่ครับคนนู้นคนนี้ให้มาก็อยากจะให้พ่อแม่ไงเขาคิดอย่างเงี้ยและลูกชายคนเล็กบอกว่าครูบอกครูแล้วก็ครูอาสาเขาบอกว่าเดี๋ยวส่งให้ทุกเดือน 2,400 เขาบอกว่าอยากจะส่งให้ถ้าเหลือก็เธอก็หาเอง
สุขภาพที่เป็นอุปสรรคต่อการทำมาหากิน
ปวดทรมานมันเหมือนชาแล้วก็แสบร้องไห้ทั้งคืนทั้งวันร้องไห้อย่างเดียวลูกก็เลยอุ้มไปแล้วก็ไปส่งโรงพยาบาลเขาบอกใช่เป็นหนักแล้วก็ทำยังไงเขาบอกผ่าตัดอย่างเดียวตาลี่ไม่ยอมตาลี่บอกว่าผ่าตัดไม่ได้แม่หนูเดี๋ยวเป็นอะไรขึ้นมาใครดูแลแม่หนูไม่เอามาสู้มาต้องสู้เดินนะพยายามเดินมาอย่าได้ขายของอย่าได้ตักมาต้องลุกมาสู้เดินซะก็เลยเสร็จให้พยายามให้เดินลูกก็จับลูกสาวก็จับให้เดินเดินเดินเสร็จเดินได้นี่เนาะไปหาหมอหมอบอกว่าโอ้เหมือนปาฏิหาริย์เลยเนาะทำไมแม่เดินได้ก็เลยเสร็จเอาอย่างนี้ดีกว่าเอากินยาตัวนี้กินดูซิดีขึ้นไหมและกินยาตัวนั้นนะกินแล้วก็ดีขึ้นหมอสั่งไว้อย่าเดินไกลเดินแค่นี้นี่หน่อยทานกับบ้านนิดเดียวเดินได้นะ
ครั้งนี้การเป็นหนี้สินกลายเป็นความงดงามของการตอบแทนความดีที่เคยทำให้กัน
อ๋อเอาที่บาง10,000เดียวไม่ได้เอามากหรอกไอ้บางคนนี้ก็ใจดีเขาก็ไม่เอาดอกหรอกเขาบอกว่าหนูเคยช่วยเหลือไว้ไงตอนนั้นเขามาพูดไทยไม่ได้เราเคยช่วยเหลือก็เลยหัดให้พูดภาษาไทยแล้วก็ช่วยก็เลยตอนนั้นนะมาเขาขายทัวร์ก่อนไม่มีตังค์ก็เลยมาช่วยเหลือก็เลยฉันก็เลยให้เขาบอกว่าเอาบางเอาไป10,000นะเขาก็เลยยืมตังค์เอามาให้ดอกบอกไม่เอาให้เฉยๆเราอิสลามจะกินดอกไม่ได้เอาไปก่อนเธอมีเมื่อไหร่ก็เอามาเขาก็เลยเงิน10,000อันนั้นนะเขาก็หาได้มา 2-3 หมื่นก็เลยเสร็จเขาก็เลยมาคืนให้เราก็เลยเขาก็เลยบอกพี่ดาช่วยผมเยอะผมให้ได้แบบว่าให้ได้ก็ให้ค่อยๆไปไม่ให้ไม่ได้ก็เอาไว้ไปก่อนบางคนนี้ก็ใจดีลูกบอกว่าไม่ให้กู้ใครไม่ต้องเอาดอกเบี้ยอะไรอย่างเงี้ยเขาเข่งก็เลยเราก็เลยบอกไม่เอาไม่พูดเนี่ยตอนนี้พูดไปก็ได้ยินเนี่ยเดี๋ยวโกรธจริงๆนะเครียดไหมเครียดก็เครียดแบบว่าดีใจอยู่เมืองไทยไม่มีใครรังแกไม่มีใครว่าไม่มีใครอะไรเลยไม่อย่างนั้นน่ะเมืองไทยคนไทยไม่ดีอยู่ซอยนี้45 ปีอยู่ไม่ได้เขาคนดีเขาก็เวลาเป็นอะไรก็เขาก็ดูแลเรานะเขาก็ให้กินสภาพก็ให้มั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ย
ฟังแล้วก็ชื่นใจที่คนไทยมีน้ำใจต่อทุกชาติ ทุกศาสนา มีมิตรภาพที่ดีทำให้แม่ค้าโรตีชาวโรฮิงญาคนนี้ รักเมืองไทยมากๆเลยครับ
สรุปแล้วพื้นเพมาจากไหนนะฮะ
มาจากโรฮิงญา
คือมาจากพม่าใช่ไหม แล้วมาตั้งแต่เด็กๆเลยเหรอครับ
มาตั้งแต่เด็กๆค่ะ
ตั้งแต่กี่ขวบนะคะพี่ดา
อันดามาแม่สอดอยู่5 ขวบ
5 ขวบตอนนั้น
อยู่แม่สอดก่อน
อยู่แม่สอด
อยู่นานไหมแม่สอดเนี่ย
อยู่อายุ13เลย
ตั้งแต่5 ขวบถึง 13
ตั้งแต่5 ขวบจน 13 ขวบ
13
แม่สอดข้ามแม่น้ำเมยมาฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะเอ๊ะแล้วโรฮิงญาอยู่ ติดแถบทางไทยทางไหนฮะตอนนั้นฮะ
เนี่ยอยู่ตรงไหนอะ
ก็เป็นอยู่เป็นเมียวดีค่ะ เป็นเมียวดีค่ะ
เมียวดีอ๋อเมียวดี
เมียวดี
ฝั่งข้ามแม่น้ำ
ฟัง
ใช่ตรงข้าม
เมย ข้ามแม่สอดตรงข้ามแม่สอดอ๋อนั่นโรฮิงญาใช่ไหมอ๋อ
แม่สอดค่ะ ไปรถเมล์
แล้วเขามาจับข้อมือเลย
อ่า
เขาบอกว่าขึ้นรถเดี๋ยวนี้เลย
อ่า
เหรอ
เอามีดมันอย่างเงี้ย
เอามีดจ่อด้วย
ใช่เราก็กลัว
โอ้
แต่เคยเห็นหน้าเขาก่อนใช่ไหม
แต่ว่าเคย
ไม่เคยเห
ไม่เคยด้วยเหรอ็
ฮะ
น
ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดยเภสัช Advanced Whitening Serum
ตอนมาแรกๆก็พูดไทยไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
ทำยังไงอ่ะ
ไปเรียนยังไงอ่ะ
ก็อยู่กับคนไทยคนไทยก็สอน
มากับใครดีกว่าตอนนั้นอะ
ตอนนั้นนะมันมาประเทศไทยมาคนเดียวเ
ออกมาคน
ฮะ
ป็นลูกจ้างเขาก่อน
เดียว
5 ขวบอะนะ
เหรอ แล้วพ่อแม่
ไม่ใช่ 13อายุ13
แล้วพี่น้องอะไรมาด้วยกันไหม
ไม่มาด้วยกัน
เหรอทำไมเราตัดสินใจมาคนเดียวอ่ะ
ดามาเห็นว่าแม่ตีทุกวัน
แม่ตี
ว่าเราเป็นศาสนาพุทธ
ครับ
แม่ศาสนาพุทธเราเข้าอิสลามแม่ไม่ชอบ
อ้าว
อืม
แม่ก็เลยบังคับให้ไปอยู่กับเขาบอกไม่เอา
อืม
อยากจะใจเราอยู่ ไปฝั่งนี้อยู่แล้ว
ครับ
ใจอิสลามอยู่แล้ว
อ๋อ
อืม
ตั้งแต่อายุ5 ขวบแล้ว
อืม
ชอบฝั่งนี้ไง
อืม
ก็เลยแต่แม่ก็เลยตีทุกวันก็เลยตัดสินใจมาเข้าในประเทศไทยเลย
มาอยู่ตอนนี้ได้เป็นคนไทยยัง
ตอนนี้มันจะให้ ได้บัตร10 ปี
อืม
เขาอยู่เมืองไทยให้10 ปีแบบว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเป็นตำรวจก็ไม่จับไม่อะไรไม่มีอะไรแหละ
ครับ
ไม่มี
อ๋อ
มันก็อยู่สบายแล้ว
อันนี้คืออยู่เราไม่มีความรู้เรื่องว่า อยู่เมืองไทยตั้งแต่อายุ
13
13แล้วตอนนี้ 50
13
ตอนนี้58แล้วค่ะ
โอ้
45 ปี
แต่ได้บัตร10 ป
แล้ว ได้บัตร
ี
แต่ได้บัตร10 ปีแล้ว
10 ปี 10 ปีแล้วไม่ต้องไปต่อ
ต้องไปต่ออายุ
ต่อที
ไม่
เรื่อยๆ
10 ปีครั้งหนึ่งไปต่อค่ะ
ก็ 10
ก็นั่นเนี่ย
ก็ต้องไป
ปีไปต่อ
10
ต่ออายุ
ใช่ไหม
ปีต่อ
10
เรื่อยๆ
ครั้งหนึ่ง
ปีต่อ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วสามารถทำงานอะไรได้
มันก็ขายของ
รับจ้างอะไรอย่างนี้ไม่ได้
เอารับจ้างได้ค่ะไปพัดรับจ้างก็เงินเดือนมันเดี๋ยวไม่พอกินแฟนก็เป็นหอบตอนนี้ก็แฟนก็นอนโรงพยาบาล
อืม
มันก็เลยมันไม่ไหว
เอาแล้วอย่างเงี้ยแล้วลูกเราได้สัญชาติไหม
ต้องให้เรียนให้จบตอนนี้ สองคนอยากจะจบแล้วให้เรียน
จบอะไรจบปริญญา
ใช่ค่ะ
เหรอ
ค่ะ
แล้วลูกเป็นคนไทยไหมอย่างนี้ลูกเป็นคนไทย
ยังค่ะ
ยัง
ต้องเรียนให้จบ
ปริญญาก่อน
โอ้
นี่เพิ่งทราบนะเนี่ย
เพิ่งจบแล้วต้องได้เป็นคนไทยเนาะ
แต่เมื่อกี้ใน VTR เห็นพี่ดาบอกว่ามาอยู่ที่ประเทศไทยเรารู้สึกสบายไม่มีใครว่าไม่มีใครอะไร
มาแรกๆมาอยู่กับคนไทยแล้วคนไทยรับดีมากเลยพูดไทยไม่ได้ไงเขาก็สอนอันนี้อะไรอะไรเขาสอนหมด ก็เลยอยู่กับเขาตอนนั้น
แล้วทำไมถึงมากรุงเทพอ่ะใครชวนมา
กรุงเทพมีคนพามาค่ะ ว่าไปเมืองไทยไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเมืองไทยหาเงินดีนะ
กรุงเทพไม่ใช่เมืองไทย
จริงๆก็คือแม่สอดคือเมืองไทยนะพี่ดา
คุณดาคิดว่าแม่สอดนี่คือเมืองไทยนะ
ตรงยาวดีไง
โอเค
แม่สอดนี่คือ
พรมแดนโอเคแบบเหมือนเข้าสู่ประเทศไทยเต็มตัวตอน13เนาะแบบนั้นเนาะคือโชคดีได้นายจ้างใจดีด้วยใช่ไหมเราก็ดูแลเราดีด้วยเนาะสอนให้เรารู้ทุกอย่างสอนภาษาสอนงานสอนทุกอย่างเลยแต่ว่าไปเจอแฟนได้ยังไง
เจอที่จังหวัดนนท์ค่ะ
จังหวัดนนท์ที่นนทบุรี
ไปซื้อของทุกวัน
เขาอายุเท่ากันไหมคะ
ไม่แก่กว่า8 ปี
8 ปีตอนนั้นเขาทำงานอะไร
เขาก็ขายโรตีค่ะ
อ๋อ
เขาขายที่สุขุมวิท มันก็เลยไปเจอที่จังหวัดนนท์
เขาขายที่สุขุมวิทแต่ว่าไปเจอที่นนทบุรีเขาขายไกลจังอะคะ
ไม่ใช่เขาอะไปอยู่พี่สะใภ้เขาอยู่จังหวัดนนท์ไง
อ๋อเขาไปหาพี่สะใภ้
คือ
เขาก็เลยไม่ไปขาย
ถ้าขายที่จังหวัดนนท์นี่ไม่ชอบแน่เพราะคู่แข่งกันไปสุขุมวิทนี่ไม่เป็นไร
อ๋อบ้านก็อยู่นนท์แล้วก็ไปขายสุขุมวิท
แล้วทำไมทุกคนต้องขายโรตีหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เป็นวิชาชีพ
ของเขาแบบนี้
อาชีพที่ขาย
รายได้ดีใช่ไหมครับรายได้วันเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นน่ะบรรดาขายในกระทรวงงานได้ 5-6 โลขายได้
เป็นเงินเท่าไหร่
ได้ 2,000 3,000 กว่าบาท
โอ้แล้วกำไร
ได้
ครึ่ง
700-800 ได้แน่นอน
โอ้เอาดีนะ
ขายได้2 โล2 วันหมายว่าพอกินแล้วว่าตอนนี้
ทำไมทุกคนถึงทำโรตีเป็นอ่ะอันนี้คือเหมือนเป็นอาหารประจำท้องถิ่นแล้วมันเป็นมาตั้งแต่เด็กๆเพราะว่าทานแล้วก็
ทำตั้งแต่
โตมา
พ่อแม่ทำเป็นก็ลูกๆก็ทำเป็น
ทุกคนก็ทำเป็นหมด
ตอนอยู่พม่านี่ทุกคนกินแต่โรตี
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วปกติโรตีที่นั่นกินคือที่เราขายอะเหมือนกินเป็นขนมเป็นของหวาน
ที่นี่ของหวานเนี่ยไปบ้านดากินแกง
กินกับแกง
มากกว่ากินกับแกง
ไม่ได้โรยน้ำตาลไม่ได้โรยนม
เขาไม่
มันเหมือนที่บ้านเราร้านอาหารที่
ภาคใต้ก็จะมีโรตีแกง
โรตีแกงเขียวหวานแกงอะไรมัสมั่นแกงอะไรโรตีแผ่นใช่ไหม
ใช่อ๋อ
เขียวหวานเนื้อโรตี
เขียวหวาน
หิวเลย
อยู่เมืองไทยก็ทำโรตี
เป็นขนมขายแบบนี้เล่าตอนที่แฟนใช้คำว่าอะไรดีถ้าคนไทยเขาเรียกฉุด
ฉุด
จืด
ของพี่ดาตอนนั้น
ดาไม่รู้จักด้วยฉุดไปเลย
ฉุดไปเลย
เขาฉุดเราไปได้ไงอ่ะ
พี่ดาไม่รู้จักเขาเหรอ
ไม่รู้จัก
อายุเท่าไหร่ตอนนั้นเราอายุเท่าไหร่
ดาตอนนั้นอายุ19ค่ะ
19แต่ว่า
เคยเห็นหน้าเขาก่อนใช่ไหม
ไม่เคย
ด้วยเหรอ
เอาแล้วเขาที่เขาบอกว่าเขาชอบเราชอบจากอะไร
เขา บอกว่ามองมานานแล้ว
เอาเหรอ
เขาบอกว่านั่งรอป้ายรถเมนูมานานแล้วว่ามาหากินพี่สะใภ้มันเล่าฟังว่าบอกผู้หญิงคนนี้มาตลาดทุกวันซื้อของทุกวันขายของทุกวัน ก็แล้วแต่
คือเขาอะเล็งเราแต่ว่าเราอะไม่เคยสนใจแล้วเราไม่เห็นเขา
ไม่รู้ไม่เคยเห็นด้วย
แล้วไง
นั่นแหละวันนั้นนั่นแหละเขาจับแล้วก็พาไป
เราทำอะไรอยู่เหตุการณ์คือ
แต่กำลังจะไปขึ้นรถอะมาซื้อของแล้วก็ขึ้นรถ
ไปจากตลาดซื้อกับข้าวจะไปขาย
ซื้อแป้งเสร็จแล้วก็อยากจะกำลังจะเข้าบ้าน
อยู่ที่ป้ายรถเมล์เหรอ
ป้ายรถเมล์
แล้วเขามาจับข้อมือเลย แล้วยังไง
ตกใจเราก็บอกว่าจับไปทำไมเขาบอกว่าขึ้นรถเดี๋ยวนี้เลย
เหรอ
เอามีดมันอย่าง
เอามีดจ่อด้วย
เราก็กลัว
เราคิดว่าอะไรตำรวจหรือเปล่า
ไม่ใช่เราคิดว่าทำอะไรมันจะเอาเงินและเอาทองอะไร
นั่นน่ะสิ
เราถามเขาจะเอาอยากได้อะไรก็ไปบอกไม่เอา อยากได้ตัวเขา
เอาตัวไป
มันพาไปก็10 โมงใช่ไหม
เช้า
โอ้แต่เช้าเลย
10 โมงพาไปนะ10 โมงพาไปเสร็จ แต่งงานนะตี 2ตี 3ให้อาจารย์เรียกมาแต่ง
วันนั้นเลยเหรอ
ก็เลยโอเค
ต้องยอม
ถ้าคุณเป็นคนมีหนี้และอยากมาร่วมรายการกับเราส่งเรื่องราวการเป็นหนี้ของคุณมาที่ Facebook ทีเด็ดลูกหนี้กด33
ทีเด็ดลูกหนี้
สามีของดาเป็นชาวโรฮิงญาเขาว่าชอบดานานแล้วเขาแอบมองนานแล้วเขาเจอแล้วก็เลยรับตัวไป
อยู่ที่ป้ายรถเมล์เหรอ
ป้ายรถเมล์เขาบอกว่าขึ้นรถเดี๋ยวนี้เลย
เหรอ
เอามีดมันอย่าง
เอามีดจ่อด้วย
เราก็กลัวเราถามเขาจะเอาอยากได้อะไรก็ไปบอกไม่เอา อยากได้ตัวเขา
เอาตัวไป
อยากได้เราเอามีดมาจี้ด้วยขึ้นรถ
ที่รถแท็กซี่
เหรอแล้วไปไหน
ไปแล้วพี่แท็กซี่ก็คือพี่แท็กซี่รู้ไหมว่าให้ความร่วมมือได้ยังไง
บ้านหลานเขา
ใจกล้าจริงๆ
ใจกล้าจริงๆเนาะพอขึ้นของเขิงเอาขึ้นของเขิงขึ้นรถมาหมดปุ๊บนั่งรถไปไหน
พาไปบางกะปิเลย
บางกะปิ
ไปบ้านเขา
ไปบ้านหลานเขา
บ้านหลาน
บ้านหลาน
ไปถึงตอนนั้นกี่โมงแล้ว
ตอนพาไปก็10 โมงใช่ไหม
เช้า
โอ้แต่เช้าเลย
10 โมงพาไปนะ10 โมงพาไปเสร็จ แต่งงานนะตี 2ตี 3ให้อาจารย์เรียกมา
วันนั้นเลยเหรอ
วันนั้นเลยเขาบอกว่าอาจารย์ไม่มีไงเขาก็เลยพาไปอาจารย์เรียกมาแล้วก็ไม่ยอมเขาก็ต้องบอกว่ายอมให้ได้แต่งให้ได้ต้องบอกก็เลยโอเค
ต้องยอม
เออ
เหรอ
นี่ดีนะถ้าเผื่อเรามีแฟนอยู่แย่เลยนะเนี่ย
แย่ก็เขาก็รู้ว่าไม่มีไงเขาก็เลยบอกว่าดูมัน6 เดือนแล้วแบบนี้
ดูมา
นั่งคอยดู
เฝ้ามา6 เดือนแล้วเขารู้หมดเลยว่าพี่ดาไปตลาดกี่โมงขึ้นรถเมล์ป้ายไหนเพราะไม่งั้นเขามาดักไม่ถูกหรอก มารอตามเวลาหมดเลย
ต้องวางแผนฮะ
เราตกใจมากแค่ไหนวันนั้นอะแบบ
โอ้ใจ
โดนจี้แบบ
ไม่รู้ว่าจะสั่นนะมันจะกลัวมาก
ตอนอยู่บนรถเราคิดว่าไง
พักแน่
<laughs> จะพาเราไปฆ่าแน่เลยคิดว่าเขาจะเอาอะไรตอน
นั้นร้องไห้อย่างเดียว
แล้วเราคิดจะ
ไปส่งที่เวลาส่งเสร็จไม่ต้องร้องแล้ว
เอาเขาพูดงี้เหรอไม่ต้องร้อง
ไม่ต้องร้อง
ทำไมอ่ะ
ไม่ทำอะไร
เขาบอกไหม
ฉันอยากจะแต่งงานกับเธอ
เหรอ
นั่นเลย
ดีใจไหม
เอาเราก็เลยเงียบเราก็เลยอุ๊ย
นี่เหมือน
หายกลัวแล้ว
ระหว่างรถวิ่งอ่ะกะไม่จะเปิดประตูกระโดดลงไหม
ก็ไปเหมือนกันเขาก็เลยไปจับไว้อะมันไม่ปล่อยไม่ให้อะไรอย่างเงี้ย
พี่ดาตัวเล็ก
ตัวเล็กตอนนั้น
ตัวเล็กน่าจะเล็กกว่านี้อีกแล้วตอนนี้ก็ตัวเล็ก
ตอนนี้ก็ตัวใหญ่แล้วตอนนั้น
นี่ตัวใหญ่แล้ว
ตอนนั้นน่ะ37 โลเอง
โอ้โห
ตัวจิ๋วเดียว
ถามคุณดาว่าลักษณะเดียวกับคุณดาเนี่ย ลักษณะเดียวคุณดาเนี่ย มีแฟนแล้วแต่งงานเป็นครอบครัวกันเนี่ยมีแบบนี้บ้างไหมฮะ
ไม่
โดนฉุดโดนลักพาตัว
คนอื่นโดนฉุดไหม
บ้านน่ะมี
มีไหม
ถ้าที่บ้าน
พาหนีเนี่ยเหรอฮะ
มีค่ะ
ถ้าที่ฝั่งตอนถ้าอยู่ที่บ้านคืออันนี้เป็น
เนี่ยแฟนน่ะมันมีก่อน อยู่บ้านเขาอะชาวบ้าน
อ้าวเขาเคยแต่งงานแล้วอ้าว
ถูกมาเหมือนกัน
มุสลิม
ก็ฉุดเหมือนกันครั้งแรกของเขาอะนะ
แล้วแต่พี่น้องแฟนเขาว่าเอาไป ตัวเขาก็เลยเอาไม่ได้
อ๋อ
เขาฉุดมาแต่คนอื่นเอาไป
โดนฉุดต่อ
พี่น้องเขาเอาไปเลยพ่อแม่เขาพาไปเลย
เอาเหรอ
เพราะเขาไม่ยอม
ไม่ยอม
ไม่สำเร็จ
อาติมไม่สำเร็จ
แต่ว่ารอบนี้สำเร็จ
คนนี้สำเร็จ
ของเราไม่มีคนมาช่วยไง
ใครช่วยไง พ่อแม่ก็ไม่มี
พอไปถึงบ้านหลานเขาใช่ไหมแล้วเขาก็ไปเกณฑ์ผู้ใหญ่ไปเกณฑ์คนทำพิธีมาแล้วบอกกับเราว่าจะแต่งงานเราต้องแต่งวันนี้เลย ตี 2ได้แต่งงานกัน
ใช่อาจารย์เรียกมาอาจารย์
แล้วทางฝั่งเราอะฮะ
อิหม่าม
ทางฝั่งคุณดาไม่มีใครไปร่วมงานเลย
โต๊ะมันไม่เรียก
แล้วอย่างเงี้ยฝั่งเราไม่มีใครไปร่วมงานเลยสิ
ไม่มี
ไม่มีเลย
มีแต่ภัยเขา
แล้วค่อยมาบอกที่บ้านว่าแต่งงานแล้ว
เขาบอกว่าเดี๋ยวพูดดีๆแล้วไม่ไป มันก็เลย
อ๋อต้องอย่างนี้เลย
เดี๋ยวพูดดีๆแล้วไม่ไป
ไปแน่นอนอะไร
โอ้โห
ตำนานไปตลาดแบบใดไม่ได้แต่งงาน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเลยนะฮะ
ตลาดไหนตลาดไหน
ตลาดโน้น
ไม่ไหวมาพูดดีๆเดี๋ยวไปเอง
เรื่องราวชีวิตกำลังเข้มข้นเลยนะครับแต่เวลาหมดลงซะแล้วมาติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับ
พี่มองว่าคุณดาเนี่ยเป็นผู้หญิงที่โชคดีนะ สามีก็ดีดีมากๆเลยดีแบบฟุกอ่ะลูกก็ดีหมดทุกคน
ก็เป็นชีวิตที่ต้องอนาคตที่ต้องอบอุ่นแน่นอน
โอ้ดีมากเลยลูกสองคนเนี่ยดีมากอ่ะ ไม่รู้อยากจะพูดยังไงพูดยังไงแล้วอ่ะ